สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ คันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คันนี้เป็นสเปค MLY นะคะลูกค้า จะได้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic แล้วค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะสำหรับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ไมล์ค่ะสำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้นะคะลูกค้าตัวรถนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะสำหรับ Street Bob ปี ยี่สิบสอง จะได้ล้อที่เป็นล้อแม็กแล้วนะคะ โดยปกติ Street Bob จะเป็นล้อซี่ลวดนะคะ พอปี ยี่สิบสอง ก็จะเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยค่ะทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย แล้วก็จะได้เครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic แล้วค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ปกติ Street Bob จะเป็นเครื่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ คันนี้เป็นรถที่ผลิตเดือน สาม ปี ยี่สิบสอง ค่ะ โมเดล FXBBS นะคะตัวรถสีเดิมโรงงานค่ะ เป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ ตัดกับสีส้มค่ะ มีไล่ fade กันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหมายเลขหนึ่ง ดาวเจ็ดดวงแบบนี้เลยค่ะ ลวดลายเดียวกันทั้งสองด้านของถังน้ำมันเลยนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ของแต่งดีเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ ท่อเป็น SAWICKI ค่ะ คันนี้ CAM สี่เจ็ดห้า นะคะ กรองเป็น Vance and Hines ค่ะ คันนี้ Direct Tune โม่ง Memphis Shade นะคะตุ๊กตาเป็นของ THRASHIN ค่ะ บวกกับแฮนด์ของ THRASHIN เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยโลโก้อยู่ตรงด้านนี้นะคะ สูงรวมกันทั้งหมด สิบสี่ นิ้วค่ะลูกค้า ปลอกแฮนด์เป็นของ Hart Luck Made in ยู เอส เอ มือเบรกคลัตช์สั้นๆ แบบนี้เป็นของ One Finger นะคะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น แอล อี ดี ค่ะ เบาะ Saddleman SDC แล้วแล้วก็ SISSY Bar เป็น HD ค่ะลูกค้า พักเท้าคนขับค่ะ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนเป็น SDC เช่นเดียวกันนะคะ แต่งมาหล่อเลยนะคะ คันนี้ของแต่งดีเลยค่ะ เป็นแบรนด์เนมทั้งคันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลวดลายเดียวกันเลยทั้งสองด้านถังน้ำมันนะคะ ฝาเดอร์บี้หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะลูกค้ารถปี ยี่สิบสอง แท้เลขเกียร์ ที สองสอง คันเกียร์ก็เป็น SDC เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันค่ะ เป็นของ Round Craft นะคะ นี่ค่ะ วัน เอฟ นะคะ สั้นๆแบบนี้เลยค่ะ THRASHIN นะคะ หล่อๆเลยค่ะ ราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวการผ่อน เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าค่ะลูกค้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ